ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆผู้ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก เทพเจ้าแห่งบูรพานะครับวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันนี้พบกันในรอบดึกๆหน่อยนะครับรอบดึกหน่อยของ วันอังคารนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสองกันยายน ก็เป็นช่วงที่หลายคนเหนื่อยหน่อยนะในส่วนของ รับราชการนะครับ เพราะเป็นเดือนแห่ง การเกษียณอายุราชการนะครับ สามสิบกันยายนนี่ก็เป็นการปฏิบัติราชการเป็นวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นในห่วงเวลานี้ก็จะมีหน่วยงานต่างๆนะครับได้จัดงาน แสดงมุทิตาจิตบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับ ผู้ที่จะเกษียณนะครับ สู่เส้นทางสายใหม่นะครับ ตลอดห่วงเวลาที่ สละทุ่มเททุกอย่างเนาะ เพื่อประเทศชาตินะครับ ก็ให้กำลังใจกันก็คงจะยาวไปถึงสามสิบโน่นแหละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวกลับมาต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ สะออนอุดรทีวีนะครับ ครับขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะ ที่ ทักทายกันเข้ามานะครับพูดคุยกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ก็ยังคิดถึงกันนะครับ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับโดย สายเดียวกันนะครับโดยจิตใจ ที่ศรัทธาเดียวกันนะครับ ในองค์หลวงปู่ทิมนะครับซึ่งท่านเป็นพระผู้ทรงอภิญญา ตอนนี้ก็ ฉุดไม่อยู่นะครับฉุดไม่อยู่บารมีของท่านได้ ท่านได้มาโปรดมาช่วยเหลือกันจริงๆนะครับ ก็ยินดีกับ หลายๆท่านที่ เริ่มสะสมแล้วนะครับและเริ่มเริ่มสะสมแล้วบางคน หลายท่านที่ มีแล้วก็ยินดีนะครับแล้วก็หลายคนก็ยังเก็บสะสมกันเรื่อยมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรนะ ไม่รู้ว่าจะหายากแค่ไหนนะครับเพราะหลายชิ้นหลายอย่างก็หมดลงไปแล้ว ก็อยากจะนำมาวางไว้นะนำเสนอไว้นะครับในที่ตรงนี้พื้นที่ช่องเล็กๆนะครับ เอาไว้พอได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับหนุมานที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับก็ไม่ ก็ต่อเนื่องจาก ชุดโลหะนะครับที่เป็นเนื้อทองแดงกับนวะที่ได้นำเสนอไปแล้วเนาะคราวก่อน นะครับหนุมานไม่มีวันตายเป็นทหารเอกทหารกล้า วันนี้ก็ เอาเป็นเนื้อชุดผงนะครับ ชุดผงชุดนี้ก็เพิ่งนำมา นำมาลงเสนอนะชุดผงชุดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นผงที่ไปปรากฏอยู่ในหลังพระขุนแผนนั่นแหละครับ พระขุนแผนพายกุมารนะ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกันพิมพ์นี้เลยนะครับ ก็ วาระก็ตั้งแต่วาระหนึ่งสองมาเช่นเดียวกันแหละวาระหนึ่งสองมาเรื่อยนะครับจนถึงหนึ่งหก สำหรับหนุมานนะครับ ก็อาจจะมีรูปทรงเป็นการแกะด้วยไม้มงคลต่างๆด้วยเท่าที่เห็น นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อ ทองคำก็มีเนื้อทองคำก็มีนะครับ เนื้อเปียกทองเนื้อนวะเนื้อทองแดง มีนะครับมี ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของเนื้อผงนะครับเนื้อผง มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับมีอยู่จำนวนหนึ่งอยู่เพิ่ง เพิ่งเอามานำเสนอนี่แหละนะครับ ก็ให้มันต่อเนื่องกันกับชุดเนื้อโลหะนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปร่างโดยทั่วไปนะครับอันนี้เป็น ทองแดงนะครับ ไม่ใช่ทองแดงสิเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง ตัวนี้เขาก็จะอยู่ใน ในไหอีกแบบหนึ่งนะครับในไห ครับเอาให้ดูกันนะครับ ถ้าเขาไปฝังอยู่หลังหนุมานก็จะฝังประมาณครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมีตัวอย่างอยู่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ไปก่อนนะครับมีตัวอย่าง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเป็นประกบ เป็นลักษณะประกบหน้าหลังนะครับเป็นบล็อกหน้าบล็อกหลังประกบกดในหลังจะคมชัด หน้าจะคมชัดแต่รอยต่อตัวเนี้ย นะจะมองเห็น แสดงว่าบล็อกมันก็จะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ สำหรับเนื้อผง เนี่ยบล็อกหน้าหลังนะครับก็กดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เป็นเหมือนกันทุกองค์นะเป็นเหมือนกันทุกองค์ครับจะเป็นเหมือนกันทุกองค์ จะคมจะชัดจะ หนักเบาบ้างก็อยู่ที่จังหวะน้ำหนักการกดลงไป อันนี้มีจีวรด้วยนะครับในจุดนี้มีจีวรด้วยพอมองเห็นอยู่นะครับจีวร อยู่ระหว่างตรงนี้หน้าอกท่านนะครับ บางชิ้นก็เห็นเป็น เป็นเพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่งที่ฝังอยู่ข้างในฝังอยู่ตรงนี้ นะเพชรหน้าทั่งฝังอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยนั่นนะครับก็จะหลุด น้อยองค์ที่เห็นยังยังยังสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะมันผ่านกาลเวลามา อย่างอันนี้ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีจีวรนะครับไม่มีจีวร หนุมานชาญสมรนะครับนี่อันนี้มีจีวรติด ตรงนี้มีจีวรนะครับอันนี้มีจีวร จะเห็นรอยเห็นรอยบุ๋มอยู่นะครับรอยบุ๋มนะครับรอยบุ๋มตรงนั้น ก็คือเขาจะมีพลอยมี เพชรหน้าทั่งแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นเพชรหน้าทั่งนะครับที่ฝังอยู่ ก็คนที่ ที่เขา คิดทันคิดได้เขาก็จะไป รีบเคลือบด้วยอะไรนะ เขาเรียก แลกเกอร์ แลกเกอร์แล้วก็ไปเลี่ยมไว้นะครับกลัวเขาหลุดนะครับ แต่อันนี้น่าจะหลุดหลุดมาแล้วนะครับก็มีมีบ้างไม่มีบ้าง ทีนี้ องค์นี้เนี่ย จะเป็นพิเศษก็คือหลังทองคำเนี่ยหลังฝังทองคำนะครับตัวนี้นะ พิมพ์เดียวกันทุกอย่างทุกประการนะครับต่างกันตรงที่ฝังทองคำ พิเศษ ทองคำเป็นทองคำแท้นะครับเป็นทองคำแท้ ไปวัดค่า น้ำทองได้เลยนะครับตัวนี้ ครับ นี่ทองคำแท้นะครับ วาระช่วงประมาณนี้นะครับถึงหนึ่งสองถึงหนึ่งหกนะครับที่มีการสร้าง ตัวชุดเนื้อทองเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะมีวันนะ ไม่ไม่เกินกันนะครับวันนะเหมือนกันแหละเหมือนนั้นเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย ก็ทำมาพร้อมกันพิมพ์เดียวกันทั้งหมด นะครับ นี่นะวันนี้เราคุยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยว ก็มาดูมาดูที่เขาไปฝังอยู่ในหนุมานก็จะฝังประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับจะฝังประมาณนี้นะครับ ที่เขาฝังอยู่ ก็เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกันเลย ครับ ทุกประการ เนี่ยนะครับสองอันนี้พิมพ์เดียวกัน บล็อกคมชัดประมาณเดียวกันแต่ว่าตัวหลังเนี่ยน่าจะคมชัด น่าจะสวยอ่ะผมว่านะเท่าที่ดูเขาจะสวยคมกว่า สวยคมแปลว่ามวลสาร มวลสารก็คงจะผสมได้ที่ เพราะเขาจะเข้าไปในเนื้อบล็อก ได้คมชัดกว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง ที่เอาทำเป็นรอยองค์ นะครับทำเป็นรอยองค์ออกมานะครับรอยองค์ออกมา เฉพาะหนุมาน นะครับเฉพาะหนุมานไม่ได้ไปฝังอยู่ในขุนแผน เพราะฝังขุนแผนก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับนี่ไม่ค่อยได้เจอหรอกฝังขุนแผนแบบเนี้ยเอ้ยฝังหนุมานแบบเนี้ยขุนแผน นะครับ ก็จะมีทั้งวาระ หนึ่งสี่ก็มีนะครับหนึ่งห้าก็มีหนึ่งหกก็เห็นนะครับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นทรงพล ใหญ่ นะครับ เอาให้เห็นให้เห็นให้เห็นอ่า วิธีการนะครับให้เห็นวิธีการก็แล้วกันเนาะ เนี่ยครับก็จะมีจีวรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีที่เก็บ สถานที่เก็บ แหล่งที่เก็บก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ให้เห็นว่าไปอยู่ฝั่ง หลังขุนแผนจะเป็นยังไงด้านข้างก็จะเท่าเท่ากันนะครับด้านข้าง ดูแล้วก็เท่ากันทุกประการนะครับก็จะโผล่มาประมาณหนึ่ง นะครับ ให้เห็นให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับเอาทีนี้เราจะมาดู ตัวเนื้อท่านบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหนุมานคุกฝุ่นไปเลย นะครับ จับยังติดมืออยู่เลยนะครับตัวนี้ชุดนี้ เป็นเนื้อพลายเนื้อว่านลงบอลทองลงสายแร่เหมือนกันนะครับก็ส่องดู แต่ละองค์ก็จะติดมากน้อย ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับบอลสายแร่นะครับ มีเยอะมี มากมีน้อยไม่เท่ากันบางอันนี้มีจีวรนะครับนี่อันนี้มีจีวรพอจะเห็นอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้มีจีวรนะครับพอจะเห็นอยู่นะครับจีวร นี่นะครับจีวรท่านนะ เนี่ยที่เป็นรูตรงนี้เป็นรูที่ฝัง เพชรหน้าทั่งนะครับและฝังพลอยส่วนใหญ่จะเป็นเพชรหน้าทั่งที่เห็น เนี่ยแต่ตัวนี้หลุดไปแล้วล่ะ นะตัวนี้หลุด เพราะ น่าจะเป็นภูมิปัญญาที่ไม่ไม่ไม่ได้เพราะเขาเป็นผ้าไงครับเป็นจีวรไงครับมันก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรยึดนะ ดูเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน หนุมานชาญสมรนะทหารกล้าทหารเอก อันนี้ไม่มี ไม่ได้ฝังตะกรุดทองคำ เป็นลักษณะการประกบนะครับเราประกบเดี๋ยวดูองค์ใหม่นะครับดูองค์ใหม่ อีกองค์นึงนะครับ มีดำดำขาวขาวเหลืองเหลือง สารพัดเนื้อนะครับนี่ครับ นี่สายบอลสายแร่นะครับลงบอลทองก็จะติดมากน้อยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ อันนี้อยู่ในบล็อกแน่นอนนะครับอยู่ในบล็อก เพราะบอลเนี่ยบางทีก็มีทาหลายท่านที่ดูใน ในคลิปหลายๆคลิปนะครับก็จะเข้าใจแล้วนะครับว่า พวกบอลพวก อะไรสายแร่เนี่ยจะอยู่ในบล็อกก็มี หรือจะมา มาชุบมาทาข้างนอกก็มีนะครับ นะก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นแล้วก็ถ้าเราพอเข้าใจแล้วก็จะรู้ที่มาว่าเออทำไม มันบางองค์มีมากบางองค์มีน้อยบางองค์ติดอยู่ในเนื้อ เข้าไปในเนื้อเลยนะครับเข้าไปในเนื้อส่องดูดีเข้าไปในเนื้อเลยแสดง แสดงที่ว่าเขาแห้งเขาซึมเข้าไปในน้ำว่านในอะไรเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ครับ ถ้ามองอย่างนี้ดูได้เลยชัดเจนเลยว่าเขากดจากข้างบนลงมาข้างล่างจดจากข้างบนลงมา เพราะข้างล่างเขาจะคมชัดมากเนี่ยด้านหลังเนี่ยคมชัดมากแสดงว่ากดจากข้างหน้าลงไป ครับเป็นการประกบนะครับประกบ อ่า เห็นไหมครับสวยงามนะครับดู คราบอันนี้ก็ขึ้นมาก็เขาก็จะมาอย่างนี้ของเขา นี่ครับ คราบต่างๆนะครับ มันเหมือนกับผง ผงอะไรสักอย่างนะครับผง ที่ ที่เคลือบอยู่ที่ อยู่ ตามผิวขององค์พระนะครับ ติดมากับบล็อกบ้างหรือขึ้นมาเองบ้างหรือไปอยู่ในที่เก็บที่เขาเก็บไว้อันนี้ หน้าตาเป็น ตัวที่ฝัง ตะกรุดทองคำนะครับ ดูเนื้อดูความ เก่าของเขา เราท่านก็ลองพิจารณาเอานะตามที่เห็น ครับ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์นี่ครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับนี่ครับ ตะกรุดทองคำนะ เขาไปวัดค่าวัดค่าก็มีน้ำทองนะครับมีน้ำทอง เปอร์เซ็นต์สูงนะครับเปอร์เซ็นต์สูง ทองคำแท้แน่นอนนะครับ มีเยอะจริงๆนะครับของหลวงปู่ทิม ไม่ใช่ว่ามีแค่นั้นนะยังมีเยอะอยู่นะครับสำหรับมงคลของท่าน ไอ้ที่เรายังไม่เคยเห็นก็ยังมีอยู่นะครับ แต่อยู่กับผมนี่ผม ที่นำเรียนมาเนี่ยคิดว่าน่าจะเยอะอยู่พอสมควรแล้วแต่ว่าก็จะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันดูดูดู ดูผงดูพวกผงพวกนี้มันขึ้นขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ สวยนะครับสวยมากนะครับสวยเข้มขลังมาก ไม่กล้าจับ แรงด้วยนะ เห็นไหมครับนี่อันนี้ฝั่งทองคำ ก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับ วันนี้ก็เอาตัวนี้นะมาให้ชมกันนะครับ หนุมานชาญสมรนะครับหนุมานทหารกล้า หลวงปู่ทิมไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปเรียนรู้ตำรับตำราวิชามาเหมือนกันสร้างหนุมาน เกจิดังที่สุดก็ อะไรนะครับตะกรุดหลวงอะไรนะ มันมีหนุมาน หนุมานกับตะกรุดกับอะไรอะ หลวงปู่สุนหลวงพ่อสุนนะครับ หลวงพ่อสุนหลวงพ่อเหลือในตามตำรามีอยู่นะ ดูนะครับให้ดูให้ดูเนื้อ ดูเนื้อดูน้ำว่านดูอะไรที่เขาติดเขาเกาะเขาผูเขาผดขึ้นมา มันนี่มันอยู่ในซอกนะส่องให้เห็นลึกๆไม่ได้ไม่ขยนี่ ขยายแล้วล่ะเนี่ยแต่มันอยู่ข้างใน เห็นได้แค่นี้แหละครับ อุ้ยโอเคนะครับนี่ครับ สวยงามสวยงามวันนี้เป็นหลังทองคำ ครับ ดูอีกสักองค์หนึ่ง โน้หนุมานคุกฝุ่นจริงๆนะเนี่ย ดูนะครับ สวยจัดประหลัดบอก <laughs> สวยนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ใครมีก็เอามาโชว์มาทักมาทายกันนะครับอันนี้เป็นชุดหนุมานชาญสมรนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงผงไม่ใช่เป็นเนื้อโลหะคราวก่อนนะครับซึ่งจะไปปรากฏอยู่ในหลังพระขุนแผน วาระต่างๆนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเห็นนะครับเห็นอยู่ พิมพ์นี้เลยนะครับพิมพ์เดียวกัน แต่ว่าจะเป็นคนละอย่างกับที่เป็นโลหะนะครับ จะพิมพ์จะไม่เหมือนกับที่เป็นโลหะ นะครับ มันก็ก็จะพอมีอยู่ให้แบ่งปันกัน นะครับใครที่ยังไงก็ ยังแบ่งมาในสายบุญอยู่นะสายบุญ ต่อยอดบุญกันก็ยินดีนะครับ ซึ่งกฐินก็ได้วันแล้วกฐินวันที่สิบแปดตุลาคมนะครับสิบแปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบแปดตุลาคมสำหรับวัด พรหมจรรย์นะครับ นี่นะครับชุดนี้ยังพอมีนะครับสวยจัดทุกองค์ สวยจัดทุกองค์ครับสวยจัดทุกองค์ นี่นะ เนี่ยสวยจัดทุกองค์ครับ สวยจัดทุกองค์อันนี้ยังมี อันนี้มีจีวร ยังมีจีวรอยู่ อันนี้มีจีมีจีวร เอาเส้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะครับ อันนี้จะเป็นเกศาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจแล้วนี่นะ ผมว่าเป็นเส้นเกศาหรือเปล่า โอ้นี้มีเส้นเกศาด้วยนะเนี่ย น่าจะใช่นะครับ ก็ติดอยู่อย่างนี้ น่าจะใช่นะผมว่านะเดี๋ยว เพราะว่าไม่ได้ส่องทุกอันนะไม่ได้ส่องทุกชิ้นหรอกครับมาไงก็มางั้น อาจจะเป็นเส้นผม นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะมีสองอย่างเป็นเส้นผมกับเส้นเอ็นดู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 สายแร่ดูบอลนะครับดูสายแร่นะครับ เขาจะแห้งซึมเข้าไปในเนื้อนะครับสวยงามมากองค์นี้เอาข้างนี้ก็มี เออข้างนี้ก็มีเอาข้างนี้ก็มีสิ นี่นะ สวยดีนะครับองค์นี้ครับผมไม่ได้ส่องเอ้าหลัง หลังตะกรุดทองคำอีกต่างหาก โอ้สวยครับสวยองค์นี้สวยจัดสวยจัด สุดยอดเลยนะครับ ผมไม่ได้ดูทุกองค์นะครับไม่ได้ดูทุกองค์มันปนๆกันอยู่ในนี้ นี่ครับมันปนๆกันอยู่ในนี้นะครับนี่ครับ ปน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 ในถุงครับปนปนในถุง เขาปนกันอยู่ ปนกันอยู่ในนี้ปนกันอยู่อย่างนี้ครับ วันนี้ผมเอาออกมาจากส่วนนั้นก็มารวมกันไว้อย่างนี้รวมกันไว้แยกออกมา เพราะมันรวมๆกันหลายชิ้นนะครับมันรวมกันหลายชิ้นไม่มีชิ้นเดียว หลายพิมพ์เราก็แยกออกมาดูจีวรองค์นี้ ดูจีวรองค์นี้นะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ดูนี่ครับตรงนี้เขาจะเป็นออกมาติดยาวเลยนะเห็นไหม จูนจูนจูนเออชัดหน่อยสิเออนี่นะครับติดแบบนี้ก็มีนี่ฮะ นี่ครับธรรมชาติล้วนๆนะครับเป็นแบบนี้ก็ก็เห็นอยู่แต่ตะกี้ผมดูมันก็มี ที่สมบูรณ์อยู่ผมเห็นอยู่ไม่กี่องค์ อันนี้ยังมีจีวรชุดนี้มีจีวรครับถ้ามีมันมีทั้งจีวรแล้วก็ไม่มี นะครับ น่าจะมีอยู่สักองค์หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อเจอนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวค้นดูนิดนึงมันมีสมบูรณ์สมบูรณ์หรือเปล่า มันจะมีที่เป็น ฝัง อะไรอะฝัง เดี๋ยวอันนี้อันนี้ที่ฝังตะกรุดทองคำองค์นี้ก็ฝังตะกรุดทองคำอีกองค์หนึ่ง อยู่ข้างล่างก็ปนๆกันอย่างนี้ มีเพชรหน้าทั่งอย่าไปดูองค์ที่มันมีเพชรหน้าทั่ง ส่วนใหญ่มันจะหลุดครับมันจะหลุดนะครับ อันนี้ข้างล่าง นี่แหละครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้ผมคัดออกมาเป็นพิมพ์ มันก็จะมีหลายพิมพ์โน่นนี่นั่นก็คัดออกมาเป็นอันกันนะครับ ครับเอาวันนี้ก็นำเสนอส่วนนี้เนาะเพื่อนนี่นี่นี่ตัวนี้น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวก่อน ผมว่าใช่แน่ตัวนี้นี่ครับยังเห็นอยู่ครับเพชรหน้าทั่ง เดี๋ยวไหนล่ะ นะครับข้างในผมว่าผมว่าใช่นะองค์นี้นะ จะเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละอันนี้ครับเห็นไหม นั่นแหละครับเป็นก้อนนี่แหละครับเพชรหน้าทั่งครับฝังฝังอยู่ข้างใน องค์นี้ไม่หลุดนะครับองค์นี้ไม่หลุดโอเคเลย โชคดีนะครับที่เห็นผมไม่ได้คัดไว้ก่อนหน้า โอเคนะครับวันนี้ครับ หนุมานทหารกล้า ก็ทักทายกันเข้ามาเดี๋ยวผมจัดเป็นชุด ชุดร่วมบุญต่อยอดบุญกันนะครับชุดต่อยอดบุญกันใครที่อยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ แบ่งปันกันไปน่าจะมีอยู่ประมาณหนึ่งครับไม่เยอะหรอกก็มีแค่นี้แหละนะครับแต่ว่าชุดทองคำมีนิดนึงก็จะให้แบ่งอันนี้คู่กันไปสักอันสักชิ้นนะคนละชิ้นแบ่งกันไปครับมันไม่มี มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับสำหรับตะกรุด ทีนี้เขาว่าจะเป็นตะกรุดสาลิกาแต่ว่า สาลิกามันเป็นดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อฝาบาท นะครับเขาจะมีโค้ดเลขสามเพราะแข็งมากแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งมาก กดไม่ลงนะครับแข็งแกร่งมากเพราะว่าเป็นเนื้อฝาบาทแน่ก็จะให้ไปคู่กัน นะสำหรับท่านที่ร่วมบุญ ก็จะคู่กันประมาณอย่างเงี้ยคู่กันไปอย่างนี้นะครับ ก็คู่กันไปแบบนี้ ก็แบ่งกันไปใช้เนาะบารมีหลวงปู่ครับ นี่ครับ ไปคู่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็น จะซูมใกล้ๆดูนี่จะประมาณนี้นะครับอันนี้นะ ดูเข้มขังอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อฝาบาทครับดูแล้วครับเป็นน่าจะเป็นฝาบาทเพราะแข็งมากแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากโค้ดเลขสาม แบบนี้นะครับ ก็ได้มาอย่างนี้ครับมีมาเก็บมาอย่างนี้ ครับก็ แบ่งกันไปเป็นคู่นะครับแบ่งกันไปเป็นคู่นะครับ แบ่งกันไปเป็นคู่แบ่งปันกันไปหมดแล้ว ดูแล้วมันมีมันรุ่นอันนี้นะผมส่องเป็นเห็นเห็นเห็นเลขที่เคยลงคราวก่อนนะครับ เลขอักขระเลขยันต์น่ะผมส่องเห็นอยู่เดี๋ยวอันนี้มีไหม มันมีแทบทุกองค์นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ที่เป็นตัวอุณาโลมนะครับมันมีอยู่นะ จานตะกรุดนะครับในตะกรุด เพราะตะกรุดหลวงปู่ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะมีจานหรือบางอันก็เห็นน้อยมากเบามากนะครับ แต่อันนี้มีอยู่เห็นเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงจะได้ มันไม่ซูมมาดิ เดี๋ยวลองดูดู มีอยู่ครับมันเห็นเห็นส่องข้างนอกเห็นอยู่นะ จะเห็นเดี๋ยวเอาดูที่มัน นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตัวอย่างอย่างนี้ครับเห็นเห็นนะครับเพื่อนๆถ้าได้ไปก็ไปส่องดูนี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยรอยจานนะครับด้านด้านข้างรอยรอยจานอักขระเลขยันต์อุณาโลมเปิดปิดนี่ครับ นี่เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เห็นแทบทุกองค์นะผมดูเห็นแทบทุกดอกนะสองสามสี่อันก็เห็นอยู่ เอาแล้วนี่นี่นี่ครับ จะเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ นาโลม เป็นจานนะครับรอยจานนะครับ นะครับ ผมดูสองสามองค์ก็เห็นอยู่เพราะฉะนั้นก็น่าจะมี น่าจะมีแหละมันจะมีทุกดอกครับรอยจานแบบนี้โอเคนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้ นะ รอบดึกสักนิดนึงนะครับไม่ว่ากันนะครับเพราะภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับก็ อย่างน้อยๆก็ได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวจะห่างหายนานเกินไปนะครับเอาในโอเคนะครับจะเป็นคู่แบบนี้นะ ร่วมบุญนะครับร่วมบุญกันนะครับก็ต่อยอดบุญกันก็มาเพื่อนๆถ้ามาวันที่ยี่สิบห้าก็ยาวไปเลยนะครับสิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดตุลานะครับกฐินได้วันแล้วนะครับคณะกรรมการ หมู่บ้านนะครับก็พูดคุยประชุมแล้วเป็นวันที่สิบแปดตุลานะครับกฐินนะครับปีนี้ นะครับหลายวัดเหลือเกินทั้งวัด สว่างอินทรศิลาด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอะไรค่อยว่ากันไปวันนี้นำเสนอเรื่องของ หนุมานชาญสมรนะครับ หนุมานไม่มีวันตายนะครับทหารเอกทหารกล้า นะครับ เอาไปช่วยปรับช่วยแก้ช่วยหนุนนะครับ นะ ในอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อผงจากชุดที่แล้วเป็นเนื้อโลหะวันนี้เนื้อผงครับ ก็หวังว่าคงจะได้เป็นประโยชน์นะครับ มีเนื้อหาสาระความรู้บ้างนะครับว่ามันมี วัตถุมงคลอย่างนี้เก็บอยู่นั้นใครที่ มีความเห็นยังไงก็ พูดคุยกันนะครับฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบารมีแห่งหลวงปู่ทิมดูแลปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเหมือนเดิมนะครับบุญรักษาบารมีหลวงปู่ปกป้องนะครับพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอรับความขอบพระคุณนะครับจาก สะออนอุดรทีวีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ